เพราะฉะนั้นนะครับเอกชัยลุ้น2ป้ายแน่นอนและอ้นได้ลุ้น1ป้ายเพื่อเป็นตัวตั้งนะครับส่วนกินนี่ตกรอบไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ป้ายของเซ็ปเป้ บิวติ ดริ้งกันว่าถ้าเปิดออกมานี่มีลุ้นได้เลยนะครับ เอาละครับเริ่มต้นจาก 4,000ครับเป็นตัวตั้งครับอะไรนี่ครับ หมายเลข11หมายเลขเอาหมายเลข9แล้วกันครับหมายเลข9นะครับเซ็ปเป้ บิวติ ดริ้งหมายเลข9นะครับดูซิว่าหมายเลขนี้จะเป็นอะไรนะครับขอแง้มดูหน่อย โอ้คะแนนนะครับเป็น9โอ้ดูครับ เปิดได้มากที่สุดแล้วนะครับเป็น9แล้วนะครับ ตอนนี้ครับเอกชัยลุ้น2ป้ายแน่นอน เอกชัยครับเซ็ปเป้ บิวติ ดริ้งหมายเลขอะไรดีครับ เอาหมายเลข2ครับ หมายเลข2นะครับเซ็ปเป้ บิวติ ดริ้งหมายเลข2ของแง้มหน่อย โอ้โห นี่ถ้าเป็นหมายนี้แพ้เลยนะครับอีกหนึ่งใบครับแรงดี หมายเลข12แล้วกันครับ12นะฮะเซ็ปเป้ บิวติ ดริ้งหมายเลข12นะครับเปิดออกมาเป็น โอ้โหคะแนนนะครับเป็น1เอาละครับ เอาละครับดูซิว่าเปิดมาแล้วเป็นดาวดาวถ้าเป็นปัญญาหรือมยุราชนะนะครับ ก็จะได้ไปแต่ถ้าเป็นมัมแพ้ตั้งแต่แรกแล้วนะออกมาเป็น วุบโอ้โห ดูครับ ดูสิครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่หนึ่งนี้มากที่สุดแล้วนะ9ก็ไม่ได้ครับ9ก็ไม่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเดี๋ยวเฉลยกันเลยนะครับเซเป้บิลดิ้ง1ครับเป็น2ครับ อันนี้หมายเลข7ครับเป็น8ดูครับอันนี้เซเป้บิลดิ้งหมายเลข8ก็ไม่ใช่ครับไม่เจอหมายเลข3ก็จะเป็นบิลดิ้งหมายเลข3ไม่เจอ เซเป้บิลดิ้งหมายเลข4ไม่ใช่อีก เซเป้บิลดิ้งหมายเลข10ไม่ใช่อีก เซเป้บิลดิ้งหมายเลข11เป็น มัมนะครับ หมายเลขเซเป้บิลดิ้งหมายเลข5ครับเป็น3และเซเป้บิลดิ้งหมายเลข6โอ้โหปัญญาอยู่นี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเอกชัยผ่านเข้ารอบไปชิงลูกบอลสัญชัยที่บริษัทเมืองไทยประกันภัยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อที่เมืองไทยประกันภัยลุ้น1 ล้านครับ